เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ Channel cloudy29 ด้วย เย้ ตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึง EP ที่ 14 แล้วนะคะ 14 นะคะ ไม่ใช่ 24 <laughs> แอบพูดผิดนิดนึงนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้อะไรร่วงลงมาเอ่ย ถึงจะเป็นเปลวไฟ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่ฟ้าควรจะมาเครียดนะคะ เครียดตรงที่พี่ฟ้าเนี่ยกำลังอยู่ในถ้ำแมงมุมยักษ์ที่แสนจะน่ากลัวแล้วก็ อุ๊ย ซอมบี้ มันจะมาแล้ว เราควรเอาบล็อกกั้นนะคะ พี่ฟ้าอยากรู้ว่าถ้าเราเอาบล็อกกั้นมันก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม อันนี้มองโลกในแง่ดีก่อนนะ กั้นตรงนี้ด้วยนะคะ EP ที่แล้ว ความเดิมตอนที่แล้วก็คือว่าพี่ฟ้าเนี่ย เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ เพราะว่าแมงมุมนะ แต่สามารถยังล่าเริงได้อยู่อีกเหรอ แอบดีใจนิดนึงที่แบบว่าฆ่ามันได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจละว่าจะฆ่าได้หรือเปล่า โอเค อีตัวนี้นี่เราจะทำยังไงกับเขาดีคะ ตีก่อนไหม แล้วจะเกิดอะไร อุ๊ย อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนี่คะ อ้าว มาแล้ว เลือดพี่ฟ้าเหลือน้อยเต็มทีนะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 อย่าทำอะไรกันสิ อย่าทำอะไรฉันสิ แกก็รู้ฉันหันหลังไม่เก่ง <laughs> ฉันกด WASD ยังไม่คล่อง โอ้โห หัวใจพี่ฟ้าลดหนักมาก คราวนี้ต้องถอยจริงๆแล้วมั้งคะเนี่ย ขนมปังจ๋า ได้เวลาช่วยพี่แล้ว นี่ เราควรวางอีกบล็อกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ หุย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  เสียงมาแล้ว น่ากลัวมากๆ ถือบล็อกไว้เลยอันนึง แล้วก็ เราตีมันไปเรื่อยๆตรงนี้ แล้วถ้ามันโผล่มาเราก็สลับมือแล้วก็วางบล็อกดีไหม อันนี้คิดเป็นระเบียบแบบแผนนะคะ ก็น่าจะดีนะน้องๆ อันนี้คิดเองเออเอง ไอ้ไม้นี่มันน่ารำคาญมากๆเลย แล้วคือถ้าพี่ฟ้าฝ่าอยากย่ายไปได้ ใช้คำว่าอยากย่ายเหรอ เรียกไม่ให้เกียรติเลยนะคะ ใยแมงมุมไปได้เนี่ยพี่ฟ้าจะเจออะไร ใครทราบบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะวางบล็อกตรงไหนอีกดีอะ ตรงนี้ ทำไมตรงนี้วางไม่ได้อะ มันติดอะไรอะคะ อ๋อติดเสา เดี๋ยวทำลายเสาไปก่อนละกัน แล้วก็เอาบล็อกวางเลย วางผิดที่ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนู้น เสียงน่ากลัวมากอะ เสียงมัน อันนี้มันไม่ใช่เสียงแมงมุมนี่ มันเสียงเหมือนซอมบี้เลยอะ เมื่อกี้เราเจอซอมบี้ใช่ไหม ลืมหมดแล้วค่ะ จริงๆแล้วพี่ฟ้าเป็นคนขี้ลืมมากนะ นี่แล้วก็ เดี๋ยวงั้นตอนนี้ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวค่ะน่ากลัวตอนนี้น่ากลัวจริงๆข้างล่างก็มีอีกแล้วทำไมพี่ฟ้าต้องทำเสียงเบาด้วยเพราะว่าพี่ฟ้ากลัวนะคะ ปิดไปก่อน โอเค โอเค โอเคโอเค แล้วเราลองตีอันนี้ออกให้หมด ไอ้สตริงนี่เขาใช้ทำอะไรได้มั่ง ธนูปะพี่ฟ้าเคย เปิดเจอว่ามันใช้ทำธนูได้นะคะ โอเค พี่ฟ้าคงมีเป็นร้อยๆอันเลยอะ มันจะมีโผล่มาอีกไหม เพราะว่าบางตัวมันก็ติดอยู่กับไอหยักใยนี่นะ ทำไมมันลึกไปเรื่อยๆอะคะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วค่ะตายแล้วพี่ฟ้าพกประตูมาไหมเนี่ยพกมานะ ใส่ประตูตรงนี้ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่สิประตูสิไม่ใช่หนูน้องไฟ แล้วตรงนี้ก็เอาบล็อกกั้น โอเค โอเค เราก็น่าจะปลอดภัยขึ้นระดับหนึ่งนะคะตรงนี้คงไม่มีใครปีนลงมาได้ ปีนนะไม่ใช่ปีนพี่ฟ้าพูดผิด แล้วพอถ้าเราหนีแล้วก็ วิ่งเข้าไปแล้วก็ปิดประตูเลยค่ะ ข้างบนเป็นยังไง โหทำไมมันลึกขนาดนี้ ที่พี่ฟ้าไม่พูดอะไรเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่ากำลังกลัวอยู่นะ กลัวจริงๆเลย อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนี่คะ ก็แค่เป็น ใช้คำว่าแค่เหรอ ไม่แค่ก็คือเป็นรังที่มันมาสร้างไว้ เอาบล็อกวางก่อน เอ้ย ไม่เอาบล็อกดิ ติดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ข้างล่างเป็นลาวาแล้วก็ เป็นซอกหลืบอะไรอีกก็ไม่ทราบเหมือนกัน ข้างบนมัน มีแบบนี้ด้วยอ่ะ มันเป็นทางไม้แสดงว่า อุ๊ย อันนั้นอะไรอะคะ สีแดงๆอะ มีใครทราบบ้าง แล้วเดี๋ยวต้องกดยังไงให้พี่ฟ้าไม่ตกลงไปตอนเดิน โอ้โห ถอยก่อนนะคะ ถอยก่อน ถอยก่อน คือมันอะไรสีแดงๆอ่ะ มันใช่สิ่งที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ลองวางบล็อกไปเรื่อยๆไหม จะไปถึงหรือเปล่าเนี่ย หุยอะไรคือสีแดงๆ ใช่เพชรไหมอะ แล้วเวลาเจอเพชรเขาเจอกันยังไงพี่ฟ้าไม่ทราบ อันนี้คือ ใครทราบแล้วบอกด้วยนะ โอ้โห นี่มันอาณาจักรอะไรกันเนี่ย โอเคค่ะ เราเจอ อะไรที่ something ซึ่งพี่ฟ้าก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกัน แต่เชื่อว่าคนที่เล่นเป็นหรือว่าน้องๆเนี่ย คงกำลังจะดูคลิปพี่ฟ้าอยู่แล้วก็คงบอกพี่ฟ้าอยู่นะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า เราจะไม่หยุดการสำรวจเพียงแค่นี้นะคะ เราจะไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยอาหารพี่ฟ้าก็เหลือน้อยลงไปเต็มทีแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ไอหินบล็อกพี่ฟ้าก็เหลือน้อยแล้ว แต่ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหรอก มันมีเยอะนะคะ แต่ที่พี่ฟ้ากลัวคือแบบเจอสัตว์ประหลาดแล้วเราจะสู้เขาไม่ได้อ่ะ อ๋อ เราเหลือขนมปังอีก2อันเนาะ อันนี้กินได้ปะเนี่ย ตาแมงมุมอ่ะ เดี๋ยวงั้นก่อนอื่น ใช้อันนี้ให้แตกกันไปก่อน ได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บใช่เสียงนกเปล่า เราเก็บบล็อกก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ต่อไปให้ถึงตรงที่เราเจอ สีแดงๆนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะคะ โอ้ shit แตกใส่มือพี่ฟ้าอีกแล้ว โอเค เจอถ่านด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยอารมณ์เก็บถ่านพี่ฟ้าเป็นศูนย์แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวมากกว่า อันนี้พี่ฟ้าเอากล่องคราฟมาไหมเนี่ย ไม่ได้เอามาหรอ ทำไมไม่เอามา ถามตัวเองสิคะ ยังมีเอามาเก็บถ่านอีกไหมดิ เราจะไม่เก็บถ่านสิ เราจะเก็บนี่ อุ๊ย อันนี้คืออะไรคะ ทำไมเก็บยากจัง อันนี้คืออะไรอ่ะน้องๆ สีเหลืองๆ ทองป่ะ ไม่ อันนี้คืออะไรเดี๋ยว ไม่เห็นมันมาให้พี่ฟ้าเลยอ่ะ มันไปอยู่ไหนอ่ะ ติดไฟก่อน มันต้องใช้อะไรขุดอะคะ แล้วทำไมมันไม่ drop ลงมา มันคือทองหรือเปล่า แล้วมันหายไปไหน อันนี้คือคำถาม หรือว่าพี่ฟ้าใช้ที่ขุดผิด หรือว่ามันคือแค่ไอรอน แต่ว่าสีมันเป็นสีทองอะ่ะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เรา ลองทำกล่องคราฟกันก่อน วางผิด สติ๊ก อันนี้ก็คงไม่ใช่อ่ะ ไม่แล้วทำไมมันไม่เก็บ ทำไมพี่ฟ้าเก็บไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจ ทำไมมันไม่ drop ลงมา ถ้ามันเป็นทองจริงๆ เราต้องเสียดายมันมากแน่ๆนะคะ ทำไมมันไม่ drop ลงมา เนี่ยมันแตกไปเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่มันจะหมด เดี๋ยวพี่ฟ้าขอแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอคิดก่อน อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ พี่ฟ้า รู้แล้วว่าทำไม เมื่อกี้แอบไปทำอะไรมานิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยพี่ฟ้ารู้แล้วว่าทำไมเราถึงขุดทองไม่ได้แล้วมันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ใช้ขุดเนี่ยมันผิดใช่ไหม โหมาต้องเชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ดูอยู่เนี่ยต้องรู้สึกว่าแบบพี่ฟ้าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่รู้เลยมันไส้จังเลยอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ตอนแรกเนี่ยการที่เราจะมีอะไรนะ ไอที่มันเป็นเหล็กก้อนๆอ่ะมาทำไหมเนี่ยอีที่พี่ฟ้าถืออยู่มือขวาเนี่ยนะคะ ถือดาบทำไมอะเห็นแล้วรำคาญ นี่เดี๋ยวนี้อารมณ์เสียนะ โอเค ที่ไอเนี่ยไอที่มันมีสองแง่งอะ pickaxe อะ มันจะต้องใช้เหล็กที่เป็นก้อนทำแล้วตอนนี้ เรามีแร่เหล็กแล้วนะคะ สิ่งที่เราขาดคือเตาเผา สรุปว่าพี่ฟ้าจะได้มาตั้งรกรากอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ขอโทษด้วยนะคะ ตอนแรกที่พี่ฟ้า ขุดผิดไปนะ ผิดไปเยอะเลยอะเสียไปประมาณ 4-5 อัน ถามว่าเสียดายไหมบอกว่าน้ำตาจะไหลอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ อันนี้ใช่ไหม โถ่เอ้ยพี่ฟ้าเนี่ยจัดเงา จัดเงามากๆเลยนะคะ นี่ เย้ ได้มาแล้วโอ้เดี๋ยวแล้วเราจะ เผาหมดเลยเหรอ มันเยอะไปไหม เผาเท่าที่จำเป็นก่อนนะคะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาขุดทองกัน แบบมีคุณภาพแล้ว แล้วก็ไม่เสียเปล่านะคะ เสียใจมาก ดูสิ หายไปเลยอะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราลงไปสำรวจข้างล่างกัน ตอนนี้พี่ฟ้าแอบวางบล็อกไว้นิดนึงนะคะ ตอนนี้พี่ฟ้า stop ไปเมื่อกี้เพราะว่า oh shit oh my gosh อีตัวอะไร ปิดบล็อกก่อน อี skeleton นะคะ ขอเรียกว่าอีเลยละกัน เพราะว่าไม่ชอบทำร้ายเขา โอ้โห เราเหลืออาหารแค่นี้เอง โอเค ก่อนอื่นอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะคะ ครับเลย นี่ ได้แล้ว มาดูกันว่าการขุดทองครั้งนี้ จะเป็นผลหรือเปล่า นี่ ได้ไหม เย้ ได้แล้ว โอ้โห พี่ฟ้าได้มา4อันนะคะ เสียไป4อัน เป็นค่าโง่ ไม่ใช่โง่ธรรมดานะ โง่มาก อันนี้เราจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อดีกว่า ทานขนมปังก่อนดีกว่าค่ะตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหมด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่ฟ้าอยากรู้ว่าตอนนี้เช้าหรือยังอะ เราเอาเตียงมาวางไหม อ๋อ แสดงว่าตอนนี้เช้าอยู่ โอเค ออกไปข้างนอกกันเลย เอาอุปกรณ์เราไปด้วยนะคะ โอ้ยทำไมแตกง่ายจังเลยอะขวานเนี่ย กล่องก็เต็มแล้วด้วย โอ้ยพี่ฟ้าจะทิ้งอะไรดี แอบคิดหนักไอ้นี่แล้วกัน ไอ้นี่มันไม่มีประโยชน์ เอ้าเก็บเข้ามาอีกแล้วอะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนอะ ตัวที่ยิงพี่ฟ้า เดี๋ยวนะคะ โอเค EP นี้พี่ฟ้าว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าลาไปตรงนี้ก่อนแล้ว EP หน้าเนี่ยเราจะลงไปสำรวจข้างล่างกันนะคะ ที่น้องๆเห็นว่ามีอะไรสีแดงๆตรงนั้นเนี่ยแหละ เป็นเป้าหมายของเรานะคะ พี่ฟ้าไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้นะคะ ไม่รู้อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลยเพราะว่าเราได้ทองแล้วเราขุดทองสำเร็จแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเสียไปครึ่งต่อครึ่งเลยก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีความดีใจอยู่นะ เย้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอลาไปก่อนแล้ว EP หน้าเราลงไปสำรวจข้างล่างกัน โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม จุ๊บจุ๊บ